Deck พายุประกายจรัส Radiant Typhoon คือ deck ที่มีต้นกำเนิดจากเวทสุดฮอตฮิตจากยุคสมัย meta โรงเรียนไซโครน การผุดขึ้นมาใหม่ของธีมนี้มาพร้อมกับคอนเซปต์ผู้ใช้พลังเทพหรือสิ่งมีชีวิตในตำนาน ให้ความรู้สึกละม้ายคล้ายกับ deck Fire King อยู่หน่อยๆ ตัว deck นี้ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูง สามารถรีทรัพยากรได้ monster จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ลงง่ายๆ แนวทางการเล่นหลักๆของ deck Radiant Typhoon ไม่มีอะไรมาก เน้นแค่การยิงแผงหลัง spam มอน search เวทและ set board interrupt ไว้รอ combo กับการ์ดเวทฉับพลันในทีม ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นี้เราได้จัด deck list รอ ban list ถัดไปแล้วนะครับของ โอ ซี จี ได้ข่าวมาจากทางลุ่มแม่น้ำว่าแม็กซีจะโดน limit ให้เหลือหนึ่งแล้วก็น้องอุระระก็จะถูก limit ให้เหลือสองใบ พี่โคคิดอะไรอยู่ อันดับแรกเรามาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับว่ามีเชี่ยอะไรบ้าง ในส่วนของ Extra Deck นี้ไม่ fix เลยนะครับว่าจะใส่อะไรมา แต่ถ้าอยากจะจัดตามก็ตามนี้เลย ที่สำคัญคือเราควรมี Radiant Typhoon Varurun the Sea Spirit สักประมาณ สาม ใบ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบลิงก์เราสามารถหยิบ Mystical Space Typhoon จาก deck หรือสุสานขึ้นมือได้ และเอฟเฟกต์ต่อไปเราสามารถ target monster ที่ยืนหัวโดใน field รวมถึงการ์ด Radiant Typhoon monster ที่เราควบคุม สามารถเอาการ์ดทั้งสองใบนั้นไปเซตไว้ที่โซนเวทกับดัก และการ์ดใบนั้นจะถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องได้ ปิดท้ายด้วยถ้าการ์ดเวทมนต์ความเร็วสูงถูกสั่งใช้งาน เราจะสามารถวาง Radiant Typhoon กับดักต่อเนื่องจาก deck หรือจากสุสานมาลง field ได้ อันที่จริงใบนี้เราสามารถยัดมาแค่ใบเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ลิงก์สองนี้มันสามารถ search ได้ ไม่ว่าจะจาก deck หรือจากสุสานน้อง ไอ พี มัสคารินา เอส พี Little Knight Win the Wind Chamber Verdant ใบนี้มีเอฟเฟกช่วยในการชุบ monster ธาตุลมจากสุสานผู้เล่นอีกฝั่ง และเอฟเฟกที่ สอง ก็คือถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลาย เราสามารถ search monster ธาตุลมจาก deck ขึ้นมือที่มีพลังป้องกันต่ำกว่า พันห้าร้อย Haswell the Separate Doom Eagle การ์ดใบนี้เพิ่มพลัง สองพันสี่ร้อย ในขณะที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่มี monster ในสุสาน Quick Effect สามารถ target monster ของผู้เล่นอีกฝั่งจากสุสานสับกลับเข้า deck ได้ ใส่มาหนึ่งใบให้รู้สึกดี และ Access Code Talker พ่อทุกสถาบันในแมกกริฟอนเอฟเฟกคือถ้าอัญเชิญแบบลิงก์ทิ้งมือหนึ่งเพื่อเอาการ์ดเวทหรือกับดักจากสุสานนำการ์ดใบนั้นมาเซตลง field Mekk-Knight Crusadia อัพราแม็กใส่มาเผื่อได้ใช้ Underworld Goddess of the Closed World และ Exit Rank เก้า Sacred Tree Beast Hyperyton ในช่วง turn ของเราเมื่อการ์ดถูกสั่งใช้งานหรือเอฟเฟกถูกสั่งใช้งาน Quick Effect Target การ์ดหนึ่งประเภทที่เหมือนกับการ์ดที่สั่งใช้งานนั้น จากสุสานของเราเอามายัดไส้ให้กับการ์ดใบนี้ เมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกสั่งใช้งาน Quick Effect ถอดวัตถุดิบ Exceed ที่มีประเภทตรงกัน monster เวทหรือกับดักจากการ์ดใบนี้ หลังจากนั้นทำการ negate ทำลายการ์ดนั้น ยัดมา สอง ใบเผื่อได้ใช้ และ Super Star Slayer Typhon Sky Crisis และที่เหลือก็จะเป็น main deck นะครับ เริ่มกันที่ชนกลุ่มน้อยเช่นเคย Radiant Typhoon มันดาเตะสับการ์ดเหล่านั้นกลับเข้าไปใน deck เพื่อที่จะจั่วหนึ่ง สอง มอนสเตอร์ธาตุลมของเราทุกใบเพิ่มพลัง สามร้อย point หนึ่งครั้งต่อ chain เมื่อไซโคลนถูกสั่งใช้งาน เราสามารถ target การ์ดที่อีกฝั่งควบคุมทำการ negate ไปเลย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของไซโคลน เราสามารถเซตการ์ดใบนี้ลง field ได้ และต่อไปจะเป็นการ์ดเวทมนต์ในธีม Radiant Typhoon นะครับ การ์ดเวทความเร็วสูง Radiant Typhoon ทุกใบนั้นจะมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายโดยไซโคลน การ์ดใบนี้จะถูกนำกลับไปเซตใหม่ และเอฟเฟกต์ที่ สอง เราสามารถ search ไซโคลนจาก deck หรือจากสุสานขึ้นมือได้ ที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนตัวของใบนั้นๆนะครับ อย่างเช่น Radiant Typhoon Vision เอฟเฟกต์ของ Vision คือเราสามารถจั่วการ์ดสองใบ หลังจากนั้นจะต้องถูกบังคับทิ้งการ์ดติดชื่อ Radiant Typhoon หรือการ์ดเวทมนต์ความเร็วสูงหนึ่งใบจากมือ ถ้าเราไม่มีให้ทิ้ง เราจะต้องถูกบังคับทิ้งมือทุกใบ Radiant Typhoon Chant เอฟเฟกต์ก็คือสามารถ search การ์ดมอนสเตอร์ Radiant Typhoon เวลสี่หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ Radiant Typhoon Manifestation เราสามารถโม่ Radiant Typhoon Monster จาก deck ลงสุสานได้ Radiant Typhoon Elation อัญเชิญแบบพิเศษ monster เวลหกหรือต่ำกว่าติดชื่อ Radiant Typhoon จากสุสานของเรา S เวทประจำ deck ไซโคลนเราสามารถ target การ์ดเวทหรือกับดักใน field ทำลายการ์ดใบนั้น การ์ดใบนี้ไม่สามารถ negate ผลของการ์ดเวทหรือกับดักได้ สมัยเป็นเด็กกระโปงใช้เอฟเฟกต์มั่วกันจังพวกมึง ยัดมา สาม ใบครับ ต่อไปเป็น monster Droll and Lock Bird ยัดมา สาม ใบ แม็กซี่หนึ่งใบ น้องอุระระสองใบ ไม่คิดเลยจริงๆว่าน้องอุระระกูจะโดน semi limit มูชามี่ฟูบรอสใส่มา สาม ใบ และที่เหลือจะเป็นการ์ดในธีม Radiant Typhoon นะครับ เราจะไล่เรียงจากมอนสเตอร์เวลต่ำกว่า สี่ กันก่อน Radiant Typhoon ที่มีเลเวลต่ำกว่า สี่ ทุกใบนั้น จะมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามี Mystical Space Typhoon ในสุสานหรือถ้าอีกฝั่งไม่มีการ์ดเวทหรือกับดักใน field เราสามารถ special การ์ดใบนี้จากมือได้เลย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตัวใครตัวมัน Radiant Typhoon Mechara ถ้า Radiant Typhoon เวทความเร็วสูง หรือการ์ดไซโคลนถูกสั่งใช้งานยกเว้นในช่วง damage step เราจะสามารถ special Radiant Typhoon monster ที่มีชื่อต่างกันกับ monster ที่เราควบคุมได้ และตลอด turn นี้เราจะถูกล็อก special ให้ลงได้แค่ monster ธาตุลมเท่านั้น Radiant Typhoon Eldam ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special เราสามารถ search Radiant Typhoon monster หรือการ์ดเวทไซโคลนจาก deck ของเราขึ้นมือ Radiant Typhoon Swain ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special เราสามารถ search Radiant Typhoon เวทหรือกับดัก หรือการ์ดไซโคลนจาก deck ขึ้นมือ Radiant Typhoon โครเซการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจาก Battle หรือการ์ดเอฟเฟกในขณะที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่มีการ์ดเวทหรือกับดัก เราสามารถ special การ์ดใบนี้จากมือได้เลย ถ้ามีเวทความเร็วสูงถูกสั่งใช้งาน เมื่อการ์ดใบนี้ normal หรือ special สามารถ search Radiant Typhoon การ์ดที่ไม่ใช่ใบนี้ หรือการ์ดไซโคลนจาก deck หรือสุสานขึ้นมือ และตลอด turn นี้จะถูกล็อก special ให้ลงได้แค่มอนสเตอร์ธาตุลมเท่านั้น Radiant Typhoon Verorum The Vibrant Vortex ถ้ามีการ์ดเวทความเร็วสูงถูกสั่งใช้งาน สามารถ special การ์ดนี้จากมือได้เลย เมื่อผู้เล่นอีกฝั่งสั่งใช้งานเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ในขณะที่เรามีการ์ดไซโคลนในสุสานของเรา Quick Effect สามารถ negate effect ได้ และถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดสองใบหรือมากกว่าที่ติดชื่อไซโครนจากสุสานสามารถทำลาย monster ใบนั้นได้เลย และเอฟเฟกต์จากสุสานก็คือถ้าไซโครนถูกสั่งใช้งาน special การ์ดใบนี้ออกมาจากหลุม Radiant Typhoon Phoenix The Great Flame เมื่อการ์ดเวทความเร็วสูงถูกสั่งใช้งาน ในขณะที่การ์ดใบนี้ยืนหัวโดใน field เราสามารถ target การ์ดอีกฝั่ง สอง ใบนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้าไปใน deck และปิดท้ายด้วยชีน่า The Twin Storm Deity of Divine Thunder เอฟเฟกสั่งใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมี monster ธาตุลมใน field Quick Effect สามารถ special การ์ดใบนี้จากมือถ้าอีกฝั่งสั่งใช้งานเอฟเฟกและเอฟเฟกดังต่อไปนี้จะเกิดขึ้นตามประเภทของการ์ดที่อีกฝั่งสั่งใช้งาน ถ้าเป็น monster เตะ monster ทุกใบใน field กลับขึ้นมือที่ไม่ใช่ใบนี้ ถ้าเป็นเวทหรือกับดักส่งการ์ดทั้งหมดที่อยู่ในแผงหลังกลับขึ้นมือ และเอฟเฟกต์สุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้จะถูกทำลายจาก Battle การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายหนึ่งครั้งต่อ turn ต่อไปเป็น replay หาตาติดครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู replay กันเลย สวัสดีเกมที่หนึ่งครับ ในรอบนี้เราต้องมาประสบพบเจอกับทีมใหม่ที่มีชื่อว่าคิวเลทูนฝั่งตรงข้ามทำการ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือทางท่านเทพก็ไม่รอช้าทำการสวนด้วย Droll and Lock Bird กันในทันทีทันใด และอีกฝั่งก็เรียกออกมาเป็นคิวเลทูนเคียวเอฟเฟกต์แอนิเมชันสวยสดงดงามมึงมาก่อนที่เกมจริงจะเข้าซะอีกทำการขึ้นเป็น synchro ขึ้น chain หนึ่ง chain สองเปิด top deck ของเราทำการรีมูฟหนึ่งใบและ special summon ออกมาอีกรอบหนึ่งคิวเลจูนเป็นอีก deck ครับที่ art card มีความ unique มาก ๆ เข้าสู่ turn ของเราทำการจั่วไพ่ได้เป็นมูชามี่ฟูบารอส เราก็เปิดชิมรางกันไปก่อนด้วยฟูบารอสทำการ special summon เป็นสเวนและอีกฝั่งก็ไม่รอช้า chain สวนด้วยน้องอุระระ และท่านเทพก็ขึ้นเป็น chain ที่ สาม ครับ ด้วยชีน่าเทวราชันแฝดเทพสายฟ้าทำการเตะการ์ดทุกใบใน field กลับขึ้นมือ นี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายทางฝั่งของเราเปิดโหดจริง ๆ ครับ และ special summon ออกมาเป็น Radiant Typhoon สเวนทำการ direct attack ไปที่อีกฝั่งและเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn แต่เพียงเท่านี้ มันช่างเหี้ยมโหดจริง ๆ ฝั่งตรงข้ามเปิด turn มาใช้เป็น Synchro Overtake ท่านเทพก็เปิดด้วยไซโครนกันใน chain ที่ สอง เล็งทำลายไปที่การ์ดใบนั้นเพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์การ์ดจากมือของเราทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษเป็นน้องเวอร์เท็กซ์เรียกออกมานอนยิ้มพลังป้องกันสิริรวม สามพัน point เน้นๆ และฝั่งตรงข้ามก็เปิดด้วยมิกซ์ใช้เอฟเฟกต์ search หนึ่งและทำการ synchro กันต่อไป เรียกออกมาเป็นเวลสี่คิวเลจูนแทร็กเมเกอร์ทำการเปิด chain กันไปครับ เลือกที่จะ block chain ด้วยเอฟเฟกต์จากสุสานทางฝั่งของเราก็ไม่มีทางเลือกต้องเปิดด้วย Vibrant Vortex เพื่อที่จะ negate กันไปกำคลี่ดีกว่ากำตด แต่ก็ไม่สามารถเบรกผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้เฮียแกเรียกออกมาเป็นเคียว ใช้เอฟเฟกต์เคียว special summon กันต่อไปเป็นเรโก้ใช้เอฟเฟกต์เรโก้ search หนึ่งเป็นคลิปขึ้นเป็น synchro กันต่อไปเป็น monster พมกรใบใหม่ซารันเดอะเชนบอลดราก้อนหน้าตาคุณพี่น่าไปอยู่ deck ซอสโซจริงๆทำการ resolve เอฟเฟกต์เตะหนึ่งใบของเรากลับขึ้นมือพร้อมกับเปิด top deck banish หนึ่งใบ ตีมาที่เราเซตหนึ่งจบ turn โอเรโนทานจั่วไพ่ตอนนี้มีแค่โดรล็อกเบิร์ดในมือทางเราก็จะเอาไปขึ้นเป็นไทฟอนสกายไครซิสหลังจากที่ลงได้แล้วเฮียแกก็ไม่รอช้าใช้เอฟเฟกของคลิป special summon และ Accel Synchro ขึ้นเป็น monster เวลห้าคิวและจูน อาร์ เอส ใช้เอฟเฟกจากสุสาน Remove Extra Deck ของเราทิ้งไปทางนี้ก็ทำได้แค่ตีด้วยไทฟอนใน main phase สองก็เตะมอนอีกฝ่ายกลับเข้าไปใน deck แต่ก็โดนสวนด้วย Ghost Ogre Snow Rabbit ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว field โล่งกันทั้งคู่แล้วครับช็อตนี้ตัดภาพมา turn ห้าเฮียแกเรียกเป็นเคียวใช้เวกเคียวสเปเรโก้เปิดด้วยเรโก้หยิบหนึ่งขึ้นเป็น synchro กันต่อเป็น monster เวลห้าเรียกออกมาเป็นคิวและจูน อาร์ เอส ซีดีรวมพลังอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย point อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้โจมตีมาที่เราโดยตรงเจ๋งครับเกมหนึ่งไปต่อที่เกมสองในรอบนี้ deck ที่เราต้องมาประสบพบเจอคือ Regenesis ผสมกับ Bystial เฮียแกเรียกเป็น Regenesis Demon Special Summon เป็นเศษเซตสองจบ turn แต่เพียงเท่านี้โอเดโนทานจั่วไพ่ในช็อตนี้ท่านเทพต้องทำการเปิดก่อนด้วยสเวนเพื่อที่จะร่อ chain อีกฝั่งแต่ก็โดนขัดด้วย Solemn Strike หลังจากนั้นก็เปิดเป็นไซโครนกันไปปรากฏว่าโดนสวนด้วย Cosmic Cyclone ใช้เอฟเฟกของ Vibrance Vortex จากมือสเปรย์ออกมานอนยิ้มถ้าเรามีไซโครนไว้ใช้ก็คงจะดี บอร์ดนี้ยังดูไม่สวยเท่าไหร่ต้องขึ้นเป็นลิงก์สองเพื่อที่จะ search ไซโครนจาก deck ขึ้นมือเรียกเป็น The Sea Spirit กำลังจะ search แต่ก็โดนขัดด้วยเซชกันไปก่อน และขึ้นเป็น chain ที่สามกันต่อไปครับเป็นชีน่า The Twin Storm Deity พลังโจมตี สองพันเก้าร้อย ออกมายืนแข็งๆไม่ตายจาก battle หนึ่งครั้งได้ด้วยตีไปที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามโดยตรงและจบ turn แต่เพียงเท่านี้ในช่วง end phase ของเขาก็ไม่ลืมที่จะรีทรัพยากรเป็น Regenesis Archfiend จั่วไพ่ใน turn ที่สามทำการโชว์เศษเรียกออกมาเป็น Demon และใช้เฟก Demon search หนึ่งกันต่อเป็น Regenesis เวทปกติเปิดด้วย Regenesis search หนึ่งขึ้นมือเป็น Regenesis Dragon ทางฝั่งของเราก็สัมผัสได้ถึงความชิบหายเฮียเกทำการอัญเชิญเป็น Xyz กันต่อไปเป็น Garunix Eternity สั่งใช้งานเอฟเฟกเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบ Xyz ทำการบึ้ม field และถอดวัตถุดิบ Xyz กันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเคลียร์แผงหลังของเราแค่นั้นยังไม่พอรีมูฟหนึ่งเปิดด้วย Regenesis และสเปรย์ออกมาเป็นเศษอีกรอบหนึ่งครับยำตีนมาที่เราโดยตรงเจ๋งครับเกมสองมันอะไรกันพวกท่านและเป็นเกมที่สามของเราครับเริ่มก่อนผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเปิดด้วย Radiant Typhoon search หนึ่งขึ้นมือเป็นไซโครนและใช้เฟกของโครเซเรียกออกมาแบบพิเศษพร้อมกับ search หนึ่งใบเป็นสเวนสั่งใช้งานเอฟเฟกของสเวนเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษ search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Radiant Typhoon แชนเปิดด้วยแชนและซ้ำไปอีกทีด้วยไซโครนทำการยิงเวทของเราเพื่อที่จะเก็บแชนไว้เล่น turn หน้า search ขึ้นมือเป็นเมกฮาร่าเซตหนึ่งและเอา monster สองใบไปขึ้นเป็นลิงก์สองครับเป็น The Sea Spirit ใช้เอฟเฟกของ Sea Spirit search หนึ่งเป็นไซโครนเปิดด้วยไซโครนยิงแผงหลังของเราไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ special summon monster ออกมาจาก deck และลากกับดักออกมาจาก deck board นี้ท่านให้มาด้วยความสวยงามเซตเป็นมันดาเตะและอัญเชิญแบบพิเศษเป็นไรแบรนด์โวเท็กซ์เตะการ์ดกลับเข้าไปใน deck สามใบเพื่อจั่วหนึ่งและใช้เป็น Radiant Typhoon Manifestation ใบที่เราเลือกโม่ก็คือ Radiant Typhoon Phoenix แค่นั้นยังไม่พอขึ้นเป็น The Desperate Doom Eagle สิริรวมพลังตอนนี้โคตรจะเบิ่มอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย point ไม่ชนะเกมนี้จะไปชนะเกมไหนเข้าสู่ turn แรกของฝั่งตรงข้าม deck ที่เราต้องมาเจอในเกมนี้ก็คือ Red Raptor เป็นแค่ deck นกแสกแท้ๆจะมาสู้กับ Super Ultimate Meta โรงเรียนได้เยี่ยงไรเฮียเกียร์ทำการ special summon ออกมาทางฝั่งของเราก็ทำการจั่วกันคุ้มๆครับและใช้เป็น Radiant Typhoon แม็กฮาร่า search หนึ่งขึ้นมือกันต่อไปเป็น Mystical Space Typhoon และ Radiant Typhoon ทำการโม่หนึ่งใบเป็นฟัสซี่ลาเนียสเราก็ไม่รอช้าขึ้น chain สองเป็น Desperate Doom Eagle กันไป เปิดเอฟเฟกให้รู้สึกดี คนรำไม่ท้อคนจั่วก็ไม่ท้อเช่นกัน เรียกออกมาเป็น Force Strike ใช้เอฟเฟก Force Strike ทำการ search หนึ่งขึ้นมือเราก็เปิดด้วย Draw and Lock Bird เพื่อที่จะตัดวงจรการ์ดฝั่งตรงข้ามไม่อยากให้มัน search Rank Up Magic ขึ้นมือ ตัวที่น่ากลัวที่สุดใน deck ของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามก็คือ Ultimate Falcon นอกจากพลังที่โคตรจะเบิ่มของมันแล้วมันยังมีเอฟเฟกช่วยในการบึ้ม field ทุกใบ เรากลัวว่าจะเจ๊งครับต้องทำการ play safe ไว้ก่อน และมันก็เอา Rank Up Magic มาเซตไว้ใน field เปิดด้วย Rank Up Magic ขึ้นเป็น Monster Exit Rank หกเล็งยิงมาที่ Desperate Doom Eagle ของเรา หลังจากนั้นก็รำกันอย่างเมามันเรียกออกมาเป็น Force Strike ถึงแม้จะ search ไม่ได้ เขาก็จะรำกันต่อเพื่อที่จะเตรียมวัตถุดิบในการเรียกเป็น Super Ultimate Exit ของเขา ใช้เอฟเฟกของ White Stick Special Summon ออกมาหนึ่งใบและจบ turn แต่เพียงเท่านี้พี่ไม่คิดจะตีเลยเหรอครับ ไอเหลืองที่อยู่ใน field ของเราก็รอดตัวกันไปเป็น turn ที่ สาม อาศัยความเปิดก่อนได้เปรียบเราเปิดในช่วง draw phase ใช้เป็น Radiant Typhoon search หนึ่งขึ้นมือเป็นเอแดมใน main phase หนึ่งนี้ทำการชิมลาง เล็งยิงไปที่ Rise Up Rank Up Magic Red Raptor Force ของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และเราก็ใช้งานเอฟเฟกของการ์ดกับดักต่อเนื่องที่อยู่ใน field เราเป็น chain ที่ สาม และย้ำ chain สี่ อีกรอบหนึ่งด้วยไซโครนจากมือใบที่ สอง แค่นั้นยังไม่พอขึ้นเป็น chain ที่ ห้า ด้วยมันดาเตะทำการ negate Rank Up Magic ของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และอารมณ์มันพาไปเปิดเป็น chain หก ด้วย Manifestation ย้ำไปอีกทีด้วย chain เจ็ด ด้วยเอฟเฟกของมันดาเตะทำการเตะการ์ดสามใบและจั่วหนึ่งใน turn นี้เราทำการ resolve ไป เจ็ด chain นี่แค่ตักเตือนกะจะรำต่อเพื่อจบเกมฝั่งตรงข้ามแต่เฮียแกก็กดยอมแพ้กันไปก่อน จบแล้วครับเกม สาม เดินทางกันมาถึงเกมที่สี่กันแล้วนะครับในรอบนี้เปิดด้วยเมกฮาร่าและสเวน search การ์ดขึ้นมือกันต่อไปหยิบหนึ่งเป็นไซโครนเปิดด้วยเมกฮาร่าและซ้ำไปอีกทีด้วยไวบรันซ์วอเทคเรียกออกมานอนยิ้มรอ negate effect monster ของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามและ special summon ออกมาเป็นโฟนิกซ์เดอะเกรทขึ้นเป็นลิงสองกันต่อไปครับเพื่อที่จะ search ไซโคลนจาก deck ขึ้นมือเรียกออกมาเป็นเมกฮาร่าเซตการ์ดสามใบพร้อมกับจบ turn กันไปเลยบอร์ดนี้ท่านให้มาด้วยความสวยงามถ้าเราไม่โดนอะไรแปลกๆอย่างเช่นไคราเวนจริงๆอีกฝั่งเปิดด้วย Pot of Duality เราก็เปิดด้วยมันดาเตะกันไปในช็อตนี้ท่านเทพยังจะไม่ negate การ์ดฝั่งตรงข้ามเปิดด้วยดีไซเออร์ครับ move ไปสิบเราก็ขึ้น chain สองด้วยไซโครนใครว่าไซโครน negate การ์ดเวทกับดักไม่ได้ความขี้โม้ในวัยเด็กของเรามันเป็นจริงแล้วครับท่านผู้เจริญทำการ negate ห้ามไม่ให้อีกฝั่งจั่วการ์ดสองใบหลังจากนั้นเอฟเฟกต์จากสุสานก็ทำงานเรียกออกมาเป็น Vibrance Vortex และโฟนิกซ์และ block chain ด้วยเมกฮาร่าอัญเชิญออกมาเป็นโครแซบอร์ดที่เพิ่งจะโดนแหกไปเมื่อกี้กลับมาสมบูรณ์อีกรอบหนึ่งทำการ search ขึ้นมือสองใบเป็นไซโครนกับ Radiant Typhoon Elation ในช่วง end phase นี้เราก็ไม่ลืมที่จะเปิดด้วย Mystical Space Typhoon เล็งยิงแผงหลังอีกฝ่ายหนึ่งใบและจะตาม chain ด้วยโฟนิกซ์ทำการเตะการ์ดสองใบของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามให้เขาบอร์ดโล่งกันไปเฮียแกที่สัมผัสได้ถึงความชิบหายก็ลาโลกไปแบบสมัครใจนี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายปิดท้ายกันด้วยเกมที่ห้าในช็อตนี้เราได้เริ่มก่อนอีกแล้วทำการเปิดด้วยเอลเดมฝั่งตรงข้ามก็ใช้เป็นไซเฟรมเกียร์แกมมาเราก็ขึ้น chain สามไปครับด้วย chain และเฮียแกก็ขึ้นเป็น chain สี่ด้วยน้องอุระระ chain เราเยอะอย่าไปยอมครับขึ้น chain ห้าด้วย chain เปิดด้วยวิชั่น search การ์ดขึ้นมือกันไปเรื่องการ resolve หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเกมทำการเปิดด้วยโครเซเรียกออกมาแบบพิเศษ search หนึ่งขึ้นมือเป็นไซโครนและ Radiant Typhoon Phoenix the Gate หลังจากนั้นอัญเชิญเป็นสเวน search หนึ่งขึ้นมือเปิดด้วย Manifestation ย้ำไปอีกทีด้วยไซโครนไม่มีการ์ดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามให้ยิงก็ยิงการ์ดตัวเองนี่แหละครับทำการโม่การ์ดหนึ่งใบเป็น Vibrance Vortex สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Manifestation ชุบตัวเองออกมาและทำการเรียกเป็น Great Phoenix แล้วก็แล้วก็แล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์สองครับเป็น The Sea Spirit search หนึ่งขึ้นมือเป็นไซโครนและเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn แต่เพียงเท่านี้ก่อนที่เราจะจบ turn อีกฝั่งก็อัญเชิญเป็นลูปิสท่านเทพก็ใช้เป็นแม็กซีกันไปเพื่อที่จะหาประโยชน์สูงสุดตัดภาพเข้า turn ที่สองของฝั่งตรงข้ามเรียกเป็นน้องเอ็กเคเซียทำการสังเวยตัวเองเพื่ออัญเชิญออกมาแบบพิเศษเป็นอัลบาสทางฝั่งของเราก็เปิดด้วย Manifestation รอกันไปก่อนครับและเมื่อมีเอฟเฟกต์เวทความเร็วสูงถูกสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของโฟนิกซ์ก็ถูกสั่งใช้งานเช่นกันทำการเตะการ์ดสองใบกลับเข้าไปใน deck แต่น้องเอ็กเคเซียก็กลับมาได้เหมือนเดิมบอร์ดฝั่งตรงข้ามมันผอมแห้งแรงน้อยเหลือเกินเข้า turn ของเราเปิดด้วยการ์ดกับดักครับเตะสามใบกลับเข้าไปใน deck และอีกฝั่งก็ใช้เป็นน้องเอ็กเคเซียท่านเทพก็เปิดด้วยอุระระกันไปนี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายจั่วไพ่หนึ่งใบ ได้เป็นแชนอีกฝั่งก็ไม่อยู่รอเรารำกดยอมแพ้กันไปก่อนครับ จบแล้วครับกับ deck ไซโครนสุดจะโหดของเรา สุดท้ายท้ายสุดนี้ปิดคลิปกันไปด้วยรายชื่อเหล่าคนดีในสังคม ท่านผู้เจริญเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้ เครดิตท้ายคลิปและสิทธิ์การดูวิดีโอก่อนชาวบ้านชาวช่อง ท่านใดสนใจอยากจะร่วมกฐินก็กดกันมาได้ครับ ส่วนท่านใดที่กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับ มันชื่นใจทุกครั้งเลยที่ได้พิมพ์ชื่อทุกท่านในเครดิตท้ายคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck Radiant Typhoon ไซโครนอดีต meta โรงเรียนโคตรโหด negate การ์ดเวทกับดักได้แล้วเต็มสิบไม่ได้โม้
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で。